สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้สอบเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เราก็จะ วันนี้เราก็จะมาอ่านหนังสือผีข้างบ้านนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สโน
ไว้
ไวท์
อาจจะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ
ทำไมแม่เลี้ยงถึงเกลียดฉันนะ เอาเลย
แม่เลี้ยงใจร้ายใช้เล่ห์กลกลั่นแกล้งสโนไวท์
ฉันไม่รู้จะไปไหนดี
ระหว่างหลบหนีเธอพบบ้านหลังหนึ่ง
อะบ้านเห็ดน่ารักจังเลย
เธอค่อยๆเข้าไปสำรวจบ้านหลังนั้น
ขอโทษค่ะ มีใครอยู่ไหม
บนโต๊ะอาหารมีถ้วยกับช้อนเล็กๆเจ็ดชุด
และขนมปัง
และขนมปังเจ็ดชิ้น
อุ๊ย น่ารักจัง
ในบ้านมีแต่ข้าวของสำหรับคนเจ็ดคนแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วสโนไวท์สโนไวท์หิวมากจึงกินขนมปังจนหมด
งำขอโทษนะจ๊ะ ฉันหิวจริงๆ
แล้วผล็อยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย มาดูอะไรนี่สิ ผิวเนียนจริงๆเลย ฉันก็เพิ่งเคยเห็นคนสวยแบบนี้ ดูสดใสจริงๆ น่ะ น่าอร่อยจังจริงๆเลย งั้นเราจะรออะไร กินกันเลยดีกว่า อ่ะ จากนั้นไม่มีใครเห็นสโนไวท์อีกเลยฮิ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  ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับผีข้างบ้านตอน
สโนไวท์ค่ะ
สโนไวท์ค่ะ
ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่านผิดไปมากค่ะ อ่าอ่าจบแล้ว
แล้วเพื่อนก็ชอบแกล้งด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ